สวย ไง โอ้โอ้โอ้ ปาดสองสองขวัญ ไป นี่ไงแล้วกูสวน จ้า ไป นี่ไงเอาเมาเนี่ย นี่แหละโอ๊ยอะไรวะ สาม คลิปนี้เรามาอยู่กับปืน M14 Markman Rifle กันนะครับความพิเศษของเจ้ากระบอกนี้เนี่ยมันสามารถยิงแบบ Full Auto ได้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าโหดจัดๆเลยนะเพื่อนๆกระบอกนี้นะครับก่อนที่จะไปดูของแต่งเนี่ยคิดพาไปดู stat ของปืนก่อนนะครับ damage เนี่ยอยู่ที่ 27 เลยนะเพื่อนๆถือว่าแรงมากนะครับแล้วก็ fire rate เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ727 กันเลยนะครับถือว่า stat ที่โหดนะกระบอกนี้นะครับแล้วก็มาดูระยะ damage สักนิดนึงนะครับถือว่าค่อนข้างดีนะถ้าไม่เกิน 50 เมตรเนี่ยก็ยังถือว่ายิงได้ดีอยู่นะครับมาดูของแต่งที่คิดใช้ในวันนี้กันนะครับของแต่งชิ้นแรกมากันที่ optic กันก่อนนะครับคิดจะใช้เป็น holo ตัว thermal ตัวนี้นะครับรู้สึกว่าไม่ได้ใช้นานก็หยิบจับมาเล่นกันสักหน่อยละกันนะครับตัว handguard เนี่ยคิดจะใช้เป็นตัวนี้นะครับมันก็มีตัวเดียวนั่นแหละนะเพื่อนๆก็จะช่วยในการคุมปืนแล้วก็ช่วยยกไวมานะครับแล้วก็ความเสถียรในการยิงเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ท้ายปืนคิดจะใช้เป็นท้ายตัวนี้นะครับ Shadow Buffer นั่นเองนะครับรู้สึกว่าคิดชอบท้ายตัวนี้มากขึ้นนะเดี๋ยวนี้นะครับช่วยในการคุมปืนยกไวแล้วก็เวลาเล็งเนี่ยมันจะเดินเร็วขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้ที่คิดชอบนั่นเองนะครับ magazine คิดใช้เป็นแม็ก30 นัดนะแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนในคลิปเนี่ยคิดจะใช้แค่ 20 นัดมั้งรู้สึกว่าคิดแต่งผิดหรือยังไงนี่แหละหรือว่ายังไม่ได้ปลดไม่มั่นใจนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยใส่เป็น 30 นัดไปนะเพราะว่ามัน ต่างข้อเสียจาก 20 นัดอะแค่ handling 2 เองนะครับก็แนะนำใส่เป็น 30 นัดเป็นต้นไปละกันนะครับส่วนพวก pad ต่างๆเนี่ยคิดจะใช้เป็น pad ที่บวกค่า control นั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เลเซอร์ให้มันด้วยนะครับส่วนจับหน้าเนี่ย foregrip เนี่ยคิดจะใช้เป็นจับเอียงตัวนี้นะครับช่วยในการคุมปืนแนวตั้งแนวนอนนั่นเองนะครับส่วนปลายปืนเนี่ยคิดจะใช้เป็นตัว Sandstorm ช่วยในการคุมปืนแนวตั้งนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ M14 ของแต่งที่คิดใช้ในวันนี้นะครับ stat ของปืนที่ได้เนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้นะครับส่วน recoil ที่ได้เนี่ยก็ recoil เนี่ยอาจจะหนักนิดนึงนะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดมาเพื่อยิง full auto นะครับมันเป็น Markman Rifle นั่นเองก็ฝึกคุม recoil กันสักนิดนึงนะกระบอกนี้ถ้าจะเล่นนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากเอา loadout ของคิดไปเล่นเนี่ยคิดจะแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Delta Force ไม่ว่าจะบน PC หรือในมือถือ ขอแนะนำ Richmanshop No 1 เรื่องการเติมเกม ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีเกมชั้นนำให้เลือกอีกมากมาย เติมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมผ่านไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนๆก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richmanshop ต้องจัดละ เอาไปก่อน โอ้ กระสุนน้อย <laughs> นี่นะ โอ้
Caution, I set a trap!
บังทำไมวะ สวย ระยะนั้น แอบก่อน สวย โอ้โอ้ อู้ <laughs> โอ้ไม่ตายตัว แตก เอาโดนอะไรวะ I love cheese ผมเห็นเลย นี่ไง เอาสุนหมด หายละ โอ้โอ้ นี่นะ <laughs> โอ้ เออ เสียงปืนแม่งเท่ว่ะ <laughs> นี่ไง อันติไป
Drone activated! Trap deployed!
โอ้ ไป
The trap is triggered!
สุดน้อยเกิน เออ โอ้ ขาดนัดสองนัดเอง นี่นะ นี่นะจะชุบใครเพื่อน อ้าว โอ้เกือบ ถอยก่อน
Sonic trap on set.
โว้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  โอ้โอ้เยอะ โอ้ หน้ามา ไง โอ้โอ้โอ้
Trap deployed.
โอ้ my god ไม่รอด ข้างมาปะ โอ้โอ้ ปาดสองสองขวัญ
Thank God. Sonic trap on set.
โอ้ สุดหมดแล้วจ้า <laughs> โอ้โห
Sonic trap deployed.
โอ้ โอ้ ยิงมั่ว
Enemy infected.
นี่นะ
Thank God. My goodness.
ไม่ตายได้ไงวะ โอ้ นี่นะ โอ้โอ้หลัง ตัวก็จะหมด ไม่โดนเลยสวย สวย โอ้ฟันตายถอยก่อน เฮ้ยเอา ตามหน้า ผิดกฎ โอ้โอ้
Sonic trap on set. Drone is ready.
ปัดขวา
Their eardrums ruptured.
ไม่โดน นี่นะ ซ้ายมีอ่ะ โอ้โหไม่โดนเลย <laughs> โอ้โห สวยเพื่อน
Sonic trap deployed. I'll suppress them.
เพื่อน โอ้โอ้ หลังมา โอ้ สุดน้อยเกิน สวย โอ้เทียบ มาดิ มาดิ สวย โอ้ ว้าว เยอะเยอะเยอะ ไปก่อนจ้า สวย โอ้ นี่แน่ กระสุนหมด เอากระสุนปืน AR หน่อยครับ นี่ไงเต็มเลย สวย โอ้เต็มเลยซ้าย ไม่ตายสักคน
Sonic trap on station. Drones out.
หลังเข้าเหรอ
Enemy stunned.
อ๋อไฟฟ้า
Go now.
ไฟช็อต นี่แน่ไอหมอไปก่อน นี่นะ ไข่เป็นลูกซอง โอ้โห
Caution, I set a trap.
สวย ไหนวะ สวย ยิงไปก่อน <laughs> เอาข้างมา
Trap deployed.
เคลียร์อยู่ขวาเคลียร์ โอ้โอ้ นี่ไงแล้วกูสวน จ้า โอ้โอ้ <laughs> โดนนัดเดียวแตกเลย <laughs> ไป นี่ไงเอาเมาเนี่ย นี่แหละโอ๊ยอะไรวะ โอ้โหซี่
Sonic trap on set.
3โอ้ สุดน้อยจัด เออ นี่แน่ เรามาช่วยเพื่อน
Drone is ready.
โหมันจะบอดหรือเปล่าเนี่ย
Enemy affected.
นึกว่าวางเกิดไว้10 วิครับ10 วิชนะ ขวามี นี่ไง เรียบร้อย
And secured the sector. Operation accomplished.
โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับปืน M14 Markman Rifle นะคิดถือว่าเป็นปืนลับของสาย Engineer เลยนะเพื่อนๆ damage ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ลั่นก็ค่อนข้างไวด้วยนะเพื่อนๆกระบอกนี้นะครับส่วนยอด kill ที่คิดทำได้ในเกมนี้นะครับอยู่ที่ 94 kill กันเลยนะครับก็ถือว่าไม่แย่เลยนะเพื่อนๆ M14 กระบอกนี้นะครับยิงแรงลั่นเร็วแล้วก็ยิงค่อนข้างสนุกเลยนะครับแต่ว่า recoil เนี่ยอาจจะหนักไปสักนิดนึงใครที่จะเล่นเนี่ยก็ลองฝึกคุมปืนกันสักนิดนึงนะครับก็ลองไปแต่งเล่นกันดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆ